สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับวันนี้อยู่กับเลขทดลองออกก่อนวันหวยออก งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดนี้ศูนย์ยังอยู่ วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามกับเลขทดลองออกก่อนวันหวยออก ขอย้ำนะครับว่าเป็นเพียงเลขทดลองออกก่อนวันหวยออกจากช่องช่างนุพารวย ที่จะเอาตัวเลขเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ในวันนี้นะครับผมหรือว่าในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะโดยเจ้าหน้าที่สมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้านะคะและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
แปดสามเก้า แปดสามเก้า ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกแปดสามเก้า
ต่อไปนะคะประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก ศูนย์หนึ่งสอง
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
แปดสี่สอง แปดสี่สอง ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก แปดสี่สอง
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดห้า ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก เจ็ดแปดห้า
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งค่ะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่หกนะคะออกรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะโดยผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะนายรณรงค์ทิพย์สิริผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครองสำนักการสอบสวนและนิติการนะคะและหลักสิบนะคะก็เป็นผู้แทนสื่อมวลชนค่ะนางสาวรัชวรรณเลิศประสิทธิ์โชคค่ะจอยรัชวรรณนะคะ Missus Tourist World สองพันยี่สิบสี่ และ Missus Tourist Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก สี่เก้า สี่เก้า ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก สี่เก้า
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทค่ะรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะทำการเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในค่ะเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก หนึ่งสี่หกเก้าแปดศูนย์ หนึ่งสี่หก เก้าแปดศูนย์ ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก หนึ่งสี่หกเก้าแปดศูนย์